PRACHARTHAI NEWS ONLINE ครับ
ไปที่จังหวัดปทุมธานี สองแม่ลูกร้านส่งสุดเซ็ง เพียง20วันคนร้ายเข้ามาโจรกรรมถึง2ครั้ง ยกทั้งเหล้าทั้งเบียร์และบุหรี่ สินค้าอื่นเสียหายร่วมแสน ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายได้ชัดเจนวอนตำรวจ ช่วยลากคอเข้าคุกที เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 ได้มีการโพสต์และลงคลิปวงจรปิด เตือนภัยเกี่ยวกับ คนร้ายเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สิน ที่ร้านค้าโดยลงในเพจของ คนคูขวาง ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงไปตรวจสอบในพื้นที่และได้พบกับ นายธีรสิทธิ์ อายุ 29 ปีเจ้าของร้านมงคลค้าข้าว และยังเป็นผู้ที่นำคลิปวงจรปิดมาลงโพสต์ไว้ได้กล่าวเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 ขณะที่ตนเองและ นางณัฐ อายุ 57 ปีผู้เป็นมารดา ได้เดินทางมาจากบ้านพักเพื่อมาเปิดร้านดังกล่าว แต่พอมาเปิดร้านซึ่งเป็นร้านขายส่ง ข้าวสารสุราเบียร์บุหรี่ น้ำดื่มและ อื่นๆอีกจำนวนมากซึ่งตั้งอยู่ เลขที่ 89/8 หมู่ 5 ตำบลคูขวาง อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พอเปิดผ้าใบหน้าร้านก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าประตูเหล็กและกุญแจ รวมทั้งโซ่ได้ถูกตัดออก จึงรีบเข้าไปตรวจสอบภายในร้านพบว่ามีทรัพย์สินหายไปจำนวนมาก และเชื่อว่า คนร้ายนั้นได้เข้ามาโจรกรรมอย่างแน่นอน จึงได้เปิดกล้องวงจรปิดดู จนพบว่าเมื่อช่วงเวลาประมาณเกือบตี 3ของวันเดียวกันนั้น ได้มีคนร้ายจำนวน3คน ได้ใช้รถกระบะ4ล้อแบบมีตู้ทึบ ได้ถอยหลังเข้ามาหน้าร้านจากนั้น คนร้ายก็ได้เข้ามาทำการโจรกรรมทรัพย์สินภายในร้านเบื้องต้นนั้น ของที่เสียหายก็มีเบียร์จำนวน10ลัง เหล้าสียี่ห้ออื่น6ลัง และเหล้าอีก2ขวด ข้าวสารจำนวน1แป้ง น้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำมันพืช กะละมังแม้แต่ตะกร้าใส่ของรวมทั้งเงินทอนซึ่งเป็นเหรียญที่อยู่ในลิ้นชักจำนวน 5,000 กว่าบาท รวมมูลค่าความเสียหายครั้งนี้ 30,000 กว่า หลังจากที่ ทราบจำนวนสิ่งของในเบื้องต้นจึงได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.คูบางหลวง ว่ามีเหตุคนร้ายเข้ามาโจรกรรมทรัพย์สินภายในร้าน โดยนายธีรสิทธิ์ และเจนัทสองแม่ลูกเจ้าของร้านนั้นยังกล่าวกับผู้สื่อข่าวแบบเซ็งๆอีกว่า ร้านตนเคยถูกคนร้ายย่องเข้ามาลักทรัพย์ไปแล้วเมื่อประมาณเกือบ2 ปีที่ผ่านมา แต่ครั้งนี้ เข้ามาทำการโจรกรรม ในเวลาเพียง 20 วันก็เข้ามาโจรกรรมถึง2 ครั้งติด นั่นก็คือเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2568 คนร้ายจำนวน2 คนก็ได้เข้ามา ในลักษณะเดียวกัน ยกทรัพย์สินไป รวมมูลค่ากว่า 20,000 บาท แต่ก็ยังจับคนร้ายไม่ได้ ดังนั้นที่ร้านจึงได้มีการ ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมแต่ก็ยังมาโดนคนร้ายก่อเหตุในครั้งนี้อีกจนได้ทั้งที่กล้องสามารถจับภาพคนร้าย ได้อย่างชัดเจนจึงขอฝากทางเจ้าที่ตำรวจช่วยติดตามแก๊งคนร้ายรายนี้มาให้ได้ เพราะว่า ตนเชื่อว่าคงไม่ใช่ร้านตัวร้านเดียว อาจจะมีร้านอื่นๆจึงขอเตือนไปยังร้านค้าอื่นและฝากเจ้าที่ตำรวจในครั้งนี้ด้วย สมเกียรติทรัพย์เฉลิม รายงาน อันนี้ก็จะมีเงินพวก
เหรียญ 5 เหรียญ 10
เงินทอนอะไรต่างๆ
ค่ะ ประมาณ 5,000 เพราะว่าไม่มีใครช่วยเราแล้วเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแล้ว
อืม อืม
ถ้าเทียมมันจะไว้ต้องอ่านนะ
ด้วยอำนาจแห่งรัก